เมื่อกี้เหมือนกับผมเห็นจะเห็นเอ่อ อะไรวะหญ้า shiny shiny grass นั่นแหละ ใช่หรือเปล่า ลุ้นลุ้นเยี่ยวเหนียว ไอ้ มันต้องอย่างนี้ ผมก็หัดเป็นอ่าตอนนี้ก็หัดเป็นอ่า นั่นแหละ shiny Hunter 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 shiny สักอย่างนึง อ่าเรียบร้อย อือฮึอือฮึมันต้องอย่างนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรวะมันคือมันคือตัวอะไรอะ ไม่รู้ว่ารู้แต่ซาโตชิไม่ใช่ดิเพื่อนซาโตชิไม่ใช่นะไอหัวฟูนั่นแหละ ไม่เอาไม่ตั้งชื่อขี้เกียจ อ่า บายบาย